แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดในรอบที่ สาม แต่ชาว ยู ทู ที ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน ช่วยให้พวกเขาสามารถประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ในทันที กิจกรรมที่ หนึ่ง รุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน กิจกรรมที่ สอง รวมพลังวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดการระบาดโควิด
พวกเรา ยู ทู ที ตำบลตรัง รวมพลัง สู้โควิด
Vaksin yang dibawa masuk oleh pemerintah ini ada jaminan daripada Kementerian Awam Kesihatan. Kata vaksin ini sangat selamat.
Dan digunakan secara meluas di seluruh dunia. Di hari ini ni dah sepuluh juta orang dah hak cocok vaksin.
Apabila kita cocok, buat tubuh kita tu selamat jauh daripada virus corona. Lepas tu apabila kita gagah, buat negeri kita pun gagah.
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
Pakak-pakak mai cocok vaksin lah.
มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ